สวัสดีครับ ครูเล็ก แกจบช่างต่างจังหวัด ทุกปัญหาคงไม่ชัดตามวิถี ที่นั่งมองปัญหาบ้านเมืองนี้ เพราะแกเหลือไม่กี่ปีก็จากลา งานการเมืองเรื่องใหญ่ต้องไม่ทิ้ง ต้องตามจริงดูจริงทุกปัญหา ถ้าช่วยได้ให้ช่วยไปไม่รอรา จิตอาสาเดินสายกลางสร้างสังคม เสวนาไปวันๆมันแค่ม่วน ถ้าเรื่องใดมันไม่ควรไม่เหมาะสม ขอให้เลี่ยงถ้าเลี่ยงได้อย่าไปจม ติดลุ่มลมจะจมหายไร้สาระ งานการเมืองเรื่องชาติศาสตร์กษัตริย์ นักการเมืองจะต้องชัดวิสาสะ ทำการเมืองต้องตระหนักในฐานะ ไม่ทำตัวเป็นขยะในแบบฟอร์ม เรื่องปากท้องเรื่องใหญ่คนในชาติ ต้องมุ่งมา่ปรารถนาทั้งตรงอ้อม ผลประโยชน์ส่วนตนต้องอดออม ต้องยินยอมต้องสละต้องละวาง ถ้าครูเล็กไม่เข้าใจไปไร่เบี้ย เพราะไม่เคลียร์ขอโทษโปรดอย่าหมาง ถ้าคิดดีมองไกลไปถูกทาง ขอขอบคุณที่ใจกว้างอย่างจริงใจ วลกรออนไลน์ จากครูเล็กลำปาง สำหรับผมนะครับปรีชา ทัพพกุล ณ อยุธยา เป็นผู้อ่านที่ครูเล็กเขียนทุกวันทุกวัน เพราะเป็นเพื่อนกันแล้วก็เสียดายความคิดของเพื่อน ครูเล็กแกมีชื่อจริงว่า เล็กแสงมีอานุภาพ ตำแหน่งสุดท้ายคือเป็นอดีตอธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง แกนั้นที่จริงพื้นฐานจบช่างก่อสร้าง จากการช่าง เชียงใหม่ แล้วมาต่อวิไลครัวศึกษาเทเวศ แล้วบรรจุเป็นครูกับผมนี่แหละ ที่โรงเรียนการช่างเพชรบูรณ์บุกเบิกมาด้วยกัน แต่แกเก่งครับโอนไปอยู่กรมฝึกครู และเป็นอธิการบดีสิบกว่าปี เป็นคนที่หาได้ยากเป็นคนเก่งทุกด้าน จริงๆครับผม